ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Benz W210 มาจากราชบุรี มาด้วยอาการลมไม่ออก สาเหตุเป็นเพราะอะไรไปดูกันครับ ลมไม่ออกครับ ลมไม่ออก ไม่มีลมเลย กดเปิดแอร์แล้วลมก็ไม่มีแล้วครับ ลมไม่ออกเลย Benz W210 ลมไม่ออกครับ ลมไม่ออก
โอเค ลมไม่ออกเลยครับ ลมไม่ออกครับ เป็น W20 เป็น210 210 210 ลมไม่ออกเลยครับ โอ้โห พี่ก็ติด เครื่องเสียงมาเต็มเลยครับ งานหนักนะครับงานนี้ ถอดฝามาแล้วครับ รู้สึกคันนี้จะแปลงมาหรือเปล่า จะแปลงมอเตอร์มาเปล่าครับ มอเตอร์เป็นแบบนี้ มอเตอร์ถอดมาแล้วครับ มอเตอร์ดังนะครับ มอเตอร์ดัง ทรานซิสเตอร์ น่าจะมีปัญหาด้วย นะครับ นี่ได้มอเตอร์มือสองมาครับ ราคาก็ไม่เบา เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เปลี่ยนทั้งชุด ลมออกแล้วครับ ลมออกแล้ว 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 ลองดู ลมออกแล้วครับ ลมออกแล้ว ดังแล้วครับตอนมาลมไม่ออกครับ W210 W210 ฟิลเตอร์ถอดออกมาก็ ตันสนิทครับ ฟิลเตอร์ถอดมาก็โห ดำตันสนิท ก็นี่อีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้มอเตอร์เสียครับ ฟิลเตอร์ อากาศภายนอก เปิดนะครับอากาศภายนอกเปิด อากาศภายนอกเปิด นู่นนะ อาชาเลย อากาศภายนอกด้วยนะครับ ไปทำการล็อกให้ อากาศภายนอกเปิดตลอด อากาศภายนอกเปิดตลอดอากาศภายนอกก็ทำการล็อกให้แล้วครับล็อกให้แล้ว ปิดตายแล้วครับปิดตายแล้ว โอเค โอ้นี่ก็ล็อกไว้แล้วเนี่ย นี่ก็ล็อกแล้ว ก็ล็อกไปแล้ว ก็ล็อกแล้ว